ประโยชน์ของเขาก็คือกำจัดมดกำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนแมลงได้ทุกชนิด สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้แนวทางเกษตรดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับผมจะพามาดูวิธีการใช้ของเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับนำไปกำจัดมดกำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนแมลงที่ต้นพืชได้ทุกชนิดนะครับและไม่มีต้นทุนด้วยครับเราจะหาจากไหนเราก็หาจากในครัวเรือนของเรานั่นเองครับเมื่อเราใช้ไปแล้วนะครับสิ่งนี้จะเหลือครับ เมื่อเราเผาถ่านแล้วประกอบอาหารเสร็จเรียบร้อยเราจะได้ขี้เถ้าถ่านแบบนี้เลยครับ ขี้เถ้าถ่านแบบนี้นะครับเหมาะแก่การไล่มดกำจัดมดกำจัดแมลงได้ทุกชนิดนะครับและไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อเราด้วยครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆครับ เพียงเรานำขี้เถ้าถ่านที่เราเหลือจากกองไฟแล้วนะครับนำมาโรย โรยไปบนใบหรือว่าบนต้นพืชแบบนี้เลยครับ โรยเยอะๆยิ่งดีครับ และเราจะใช้ตอนไหนเราใช้ได้ทุกช่วงเวลาเลยครับ นี่ครับโรยไปเลยครับ และระยะเวลานะครับของการออกฤทธิ์ของขี้เถ้าถ่านนะครับที่ใช้ไล่กำจัดแมลงศัตรูพืชมดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะครับจะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับแต่ทำซ้ำๆประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับมดแมลงศัตรูพืชเมื่อจำกลิ่นของขี้เถ้าถ่านนะครับมดแมลงศัตรูพืชก็จะไม่เข้าใต้ต้นพืชนะครับเพราะว่าต้นพืชเรามีเกราะป้องกันคือขี้เถ้าถ่านนั่นเองครับและผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับในการนำขี้เถ้าถ่านมาไล่กำจัดแมลงอย่างเช่นมดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะครับที่เข้าทำลายต้นพืชทำแบบนี้เลยครับขี้เถ้าถ่านจึงมีประโยชน์มาก ต้นพริกยังโดนเพลี้ยเข้าทำลายเพลี้ยขึ้นต้นพืชเองไม่ได้นะครับมดเป็นตัวการแห่งการเกิดเพลี้ยเห็นเพลี้ยแป้งไหมครับ นี่ครับเพลี้ยแป้งเต็มใบต้นพริกเลยครับ มีทุกใบด้วยครับ ปล่อยไว้แบบนี้นะครับไม่เป็นผลดีผมจะพามาดูนะครับต้นพริกทั้งกอนี้เลยครับ นี่ครับทั้งกอเลยครับผมจะเรียกเป็นกอเลยนะครับเพราะว่าอยู่รวมกันแบบนี้นะครับดูนี่สิครับ เป็นโรคพริกเน่าเห็นไหมครับ นี่ก็มีครับเห็นด้านหลังไหมครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นโรคพริกเน่า พริกเป็นกุ้งแห้งนะครับนี่ครับกำลังเริ่มเน่า แบบนี้นะครับถ้าเราปล่อยไว้พริกทั้งกอนะครับหรือว่าทุกต้นแบบนี้นะครับ จะเก็บผลผลิตไม่ได้เลยครับเพราะว่าโดนเพี้ยโดนมดเข้าทำลายนะครับตอนนี้ยิ่งเป็นหน้าฝนด้วยครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจึงนำนะครับขี้เถ้าถ่านของที่เราเหลือใช้แบบนี้นะครับนำมาไล่มดกำจัดมดกำจัดเพี้ยนะครับเพราะว่าขี้เถ้าถ่านแบบนี้ไม่มีต้นทุนนั่นเองครับเราหาได้ในครัวเรือนครับและขี้เถ้าถ่านแบบนี้ยังไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อเราด้วยครับนำมาโรยเลยครับ เราจะโรยห่างกันนะครับทุกๆ สองถึงสาม วันนะครับ นี่ครับโรยเข้าไปแบบนี้เลยครับ แต่จะต้องให้เกาะใบของต้นพืชนะครับ และเมื่อเกาะใบของต้นพืชแล้วนะครับ ขี้เถ้าถ่านแบบนี้นะครับก็จะลงสู่ด้านล่างมดพวกนี้นะครับมดที่นำเพี้ยขึ้นต้นพืชนะครับเมื่อได้กลิ่นของขี้เถ้าถ่านอยู่เป็นประจำนะครับมดก็จะห่างไกลจากต้นพืชเพราะว่ามดเมื่อโดนขี้เถ้าถ่านแล้วส่วนมากจะตายนะครับและกลิ่นของขี้เถ้าถ่านซึ่งมีกลิ่นของการเผาไหม้มดก็ยังไม่ชอบเลยครับ นี่ครับโรยเข้าไปเลยครับ ทำห่างกันนะครับทำซ้ำๆนะครับห่างกัน สองถึงสาม วันนะครับเพราะว่าขี้เถ้าถ่านนะครับจะมีฤทธิ์หรือว่ามีกลิ่นของการเผาไหม้นะครับอยู่ได้ สองถึงสาม วันที่ต้นพืชนะครับ นี่ครับทำซ้ำๆเมื่อมดหรือว่าหนอนแมลงต่างๆนะครับจำกลิ่นของขี้เถ้าถ่านได้แล้วต่อไปนะครับต้นพืชกอนี้หรือต้นพืชต้นนี้นะครับก็จะไม่มีแมลงศัตรูพืชชนิดไหนนะครับมารบกวนอีกต่อไปเลยครับ นี่ครับ ของที่เราเหลือใช้แบบนี้นะครับนำไปไล่กำจัดมดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชกันนะครับนี่ครับมีประโยชน์มากอย่าได้ไปทิ้งนะครับ และเมื่อเราใช้ขี้เถ้าถ่านโรยเข้าไปที่โคนต้นพืชแบบนี้แล้วเวลาเราจะรดน้ำต้นพืชนะครับเราอย่าไปรดด้านบนนะครับเพราะว่าขี้เถ้าถ่านจะตกลงไปสู่ด้านล่างหมดนะครับจะไม่เป็นผลดีต่อต้นพืชไล่มดแมลงที่ต้นพืชไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องรดน้ำต้นพืชหรือให้น้ำต้นพืชที่โคนต้นพืชเลยครับ แล้วพืชกระถางล่ะใช้ได้หรือเปล่าเมื่อกี้นี้ผมแนะนำนะครับวิธีการไล่มดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชโดยการปลูกต้นพืชบนพื้นดินนะครับและตอนนี้เป็นพืชกระถางนะครับ พืชกระถางก็ใช้ได้ในการใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับขี้เถ้าถ่านใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดใช้ได้กับพืชกระถางพืชที่ปลูกลงดินใช้ได้หมดเลยครับเดี๋ยวเราจะมากำจัดมดแมลงไล่มดแมลงที่ต้นพืชกันนะครับ นี่ครับโรยขี้เถ้าถ่านไปด้านบนต้นพืชแบบนี้เลยครับ ครับใช้ได้หมดเลยครับ แต่ขี้เถ้าถ่านนะครับจะต้องเกาะใบพืชนะครับ มดแมลงศัตรูพืชเมื่อได้กลิ่นของการเผาไหม้หรือขี้เถ้าถ่านนะครับกลิ่นของการเผาไหม้แบบนี้นะครับมดแมลงศัตรูพืชทุกชนิดเลยนะครับไม่ชอบเพราะฉะนั้นเราจะต้องนำมาทำแบบนี้กับต้นพืชเลยครับ โรยเข้าไปเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับวิธีการใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับของที่เหลือใช้ในครัวเรือนนะครับนำไปไล่กำจัดมดแมลงศัตรูพืชในต้นพืชนะครับได้ผลดีเลยครับ โรย สองสาม วันต่อหนึ่งครั้งนะครับติดต่อกันสี่ครั้งนะครับต้นพืชจะไม่มีแมลงศัตรูพืชมารบกวนเลยครับกลิ่นของการเผาไหม้ไล่มดแมลงได้นะครับ